ทริปที่สองวัดป่าถ่ำผึ้งดาวดึงส์จ้า เกือบจะมาบ่ฮอดวัดแล้วจ้า แค่เห็นเส้นทางแล้วอุ้ยฉันละคิดนะเชื่อไหมข่อยละอยากหัวกว่าจะขึ้นมาได้นะเถียงกันก็บ่ยากก็คือว่าเนาะเส้นทางขึ้นภูเขาพี่น้องมันก็เป็นตาย้านจังซี่แหละตอนแรกก็ว่าสิบ่ขึ้นไปเหลืออีกน้อยนึงสิฮอดพี่น้องก็เลยอื้อตัดสินใจไหนๆก็มาเกือบสิฮอดแล้วอื้อตัดสินใจ กัดแขวขึ้นไปครับย่านปานใดก็สิสู้เด้อพี่โบแถมยังถึกด่านำพร้อมข่อยละอยากหูพอไปฮอดเทิงๆก็หิวค่ะพี่น้องกองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องก็หาอะไรแล้วค่อยไปถ่ายรูปถ่ายในแล้วก็ค่อยมาซื้อบายศรีขึ้นไปเทิงๆอีกเทื่อนึง
อ่าไปไหว้พระกันนะคะ ขึ้นไปข้างบนเลย ทุกคนขึ้นไป
ข้างเทิงนี่ก็สิมีหยังก็สิมีพระนอนแล้วก็สิมีรูปปั้นหลวงปู่สวงนำเด้อเขาบอกว่าทางวัดทางพีนี่ก็สิเป็นวัดของหลวงปู่สวงที่เพิ่นมาปฏิบัติธรรมส่วนประวัติหลวงปู่สวงข้อยก็บ่ฮู้ค่ะพี่น้องรู้แค่นี้จริงๆก็ยังว่ามาเที่ยวเห็นว่างามข้อยก็เลยอยากมาชมแบบบรรยากาศโคตรดีร่มรื่นน่าอยู่แฮงน่านอนเว้นอะ
ถึงแล้ว เห็นบ่ค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะ คือวัดป่าถ้ำผึ้งดาวก็ตั้งอยู่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษค่ะพี่น้อง เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอำเภอภูสิงห์ค่ะพี่น้อง ครั้งแรกคือกันละที่คอยขึ้นมานี่ <laughs> เพิ่นก็เปิดให้นักท่องเที่ยวไปกราบไหว้สักการะบูชา พระนอนองค์ใหญ่ประดิษฐาน อยู่ภายใต้หน้าผาพี่น้องดูมันสวยงามมาก ก่อนที่เราจะขึ้นไปเทิงๆนะคะหมู่เฮาก็ขอถ่ายรูปสักช็อตสองช็อตเพื่อเป็นความทรงจำว่าเราเคยมาวัดนี้ วัดอีหยังละสูวัดป่าถ้ำผึ้งดาวดึงบรรยากาศนี่โคตรร่มรื่นค่ะพี่น้องเหมาะสำหรับผู้แสวงบุญ และคนที่รักธรรมชาตินี่ต้องมาเลยเด้อค่ะพี่น้อง ดูสิสวยงามอร่ามตา เดี๋ยวมาดูนะคะขอยชี้ทายให้พี่น้องได้เบิ่งว่ามันสวยงามจริงๆร่มรื่นน่าอยู่มาก เราจะมาขอพรทางนี้ต่อนะคะ เห็น เห็นอันนั้น เห็นระฆัง
ใส่มือของตีนดิน
ส่วนลูกของค่อยย่าๆก็จะพาหนีไปก่อนเพราะว่ากลัวระฆังค่ะพี่น้อง <laughs> เห็นระฆังไม่ได้เป็นตาให้ สถานที่คือแบบว่าสวยงามมากถ่ายรูปก็ยังสวยพี่น้องดูดิ ทำแบบได้สวยมากเนาะ
คือจ้างกูกับยาง
<laughs>
มันเป็นมาจังสีจะเก่าหรอมั้งคนสมัยก่อนที่คุด
ไม่คะ
มันเป็นจังสีจะเก่าเลย นอติก็เป็นจังสีมันจะเก่าเนาะ
โอ้เดี๋ยว
หมูเฮ็ดให้ไหม่ดอก มันไม่มีทางออกไม่หวานเป็นทางตัน
เราจะเราจะผ่านไหมเนี่ย อายาหันมายาหันมาเราจะผ่านไหมเนี่ย หนึ่ง สอง
เราเรียกฝ่ายของเรา
ผ่านได้ไหมแต่เธอผ่านได้หรือเปล่า
ทำไม
ลูกหลานเป็นดีไม่แห้งลูกหลานเศร้าไข่เศร้าป่วย
ขาเย็นเป็นสุขสุขสุข
ลูกหลาน
ไม่เจ็บ
ให้ห่างให้มีลูกสุขสุขคน
ขนาดเด้อ สาธุ จุดตรงนี้เกือบไปไม่รอดค่ะ เกือบอ้วนเกินไป
สวยงามมากเลยแต๋ว ทำได้ไง
โน่ทำได้ยังไงอะ สวยงามมาก
เกือบมาไม่ได้แล้วค่ะ
ทุกคนสนุกสนานในการถ่ายรูป
หลานมา
อืม
หลานมามาถ่วงมาตื่นเลยจะถือสาเด้อ
อืม
เนาะเดี๋ยวทางมันก็เห็นมันงาม ถ่วงจะตื่นลูกหลานเด้อ
เอา
หลานขอโทษขออภัย
ยืนยืนเอาหน้าออกมา
อ่ามายืนเรียงกันขออภัย
หยุดก่อนหยุดก่อน
ที่หลวงเกิน
รุ่นเท้ารุ่นเท้าออกไปรุ่นเล็กออกไป
คนเป็นยังไงบ้าง ปวดขาไหม
ดีที่ยังมีราวให้
ดีที่มันยังมีที่ให้จับนะคะ
มันเดิน
วัดอะไรนะพี่ปุ๊ วัดถ้ำผาพึ่ง จบเรียบร้อยค่ะยางจนเมื่อยขาหลากหมดเรียบค่ะพี่น้อง จบทริปในวัด ถ้ำผาพึ่ง
ภูกระดึง
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย